อันนี้เป็นคู่ที่สองนะสอแสงอรุณมารอแล้วครับ ช่างเบียร์อยู่ไหนเอ่ย
ช่างเบียร์ก็แรงสอแสงอรุณก็แรงครับผมว่าอยากจะดู เอาแรงแล้ว
อ้าวไฟลุกครับไฟลุกครับไฟลุกครับ
โอ้ยไฟลุกไฟลุก เอาน้ำสาดหน่อยเร็ว
ไฟลุกแล้วครับหมดกัน
ไฟลุกไฟลุก
หมดกันไฟลุกแล้ว ไฟลุกครับไฟลุกหมดกัน
มีที่ดับเพลิงเหรอ
ตาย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 ไฟลุกครับคุณผู้ชมครับ อนาคตหมดแล้ว
ดึงถังน้ำมันออกเลยครับ
หมดแล้ว
ดึงถัง
ไปครับไปแล้ว จกจ๋านำไปเงินนะฮะ ลองเฟืองอยู่แดงครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับเมียสั่งลุยออกไปก่อนครับทั้งคู่นะครับ ออกไปแล้วครับออกไปแล้วฮะจกจ๋าว่าไงครับจกจ๋า จกจ๋าไปครับไปครับ จกจ๋ากับสอแสงอรุณครับจกจ๋านำไปครับ
เขามี FC เขามี FC ด้วย
ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับไปแล้ว เฟืองครับช่างเบียร์กับรองเฟืองฮะช่างเบียร์จะอยู่แดงครับรองเฟืองอยู่น้ำเงินครับ
ช่างเบียร์ กับรองเฟืองครับ ช่างเบียร์แดง
ช่างเบียร์ครับแดงครับ
รองเฟืองน้ำเงินครับ
ตอนนี้ช่างเบียร์มาแล้วครับช่างเบียร์มาแล้วครับ ขออภัยครับมันมืดนะครับได้แค่นี้ครับได้แค่นี้นะครับมันมืดครับ นี่ขวัญใจช่างภาพ <laughs> พี่เอ็มรู้จริงครับรู้จริงครับ มีขวัญใจช่างภาพอยู่ใกล้ๆครับมีขวัญใจช่างภาพอยู่ใกล้ๆฮะ แต่มันมืดหน่อยครับต้องทำใจนะฮะมันมืดหน่อยครับ
ช่างเบียร์แดงอยู่นะครับ วิ่งรอบละลิฟนะฮะ
นี่นะครับตอนนี้
โอเคพร้อม
ช่างเบียร์ไปรอแล้วครับ ช่างเบียร์รออยู่ครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะทีมงานกอง14
มาแล้วครับลองเฟือง <laughs> เฮ้ยลองเฟืองขวัญใจสาวๆอ่ะ
ไป นะครับ ไฟแดงต้องหยุดนะครับ
ดู พอลองเฟืองขยับนิดเดียวสาวๆกรี๊ดเลยอ่ะ โอ้โหลองเฟืองครับไม่ธรรมดาครับ ขยับตัวไม่ได้ครับลองเฟืองขยับตัวไม่ได้เลยฮะ ขยับปุ๊บมีเสียงกรี๊ดออกมาเลยฮะ ยังครับยัง
ยังครับยังครับใจเย็นครับ ไฟยังไม่ดับครับ ไปวนมาใหม่ครับไปวนมาใหม่ครับ ออกขยับมาแล้วขยับมาให้เท่ากัน
นี่ครับช่างเบนนะฮะช่างเบน ไปครับไปครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วโอ้ช่างเบียร์นำอยู่ครับตอนนี้ลองเฟืองตามไปครับ ลองเฟืองตามไปครับตอนนี้
ดีมากครับ
ไปครับไปแล้วครับเรียบร้อย
แดงเข้าครับแดงเข้าครับช่างเบียร์เข้านะครับคู่ต่อไปครับสอแสงอรุณแล้วผมจะบายยังไงเนี่ย
แดงเข้าครับช่างเบียร์เข้าฮะ เอาเลยครับงานงอกแล้วครับงานงอกแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนเข้าไปยังสนามครับยังไม่มีทีมไหนเข้าไปยังสนามครับ ปรากฏว่าน่าจะพังกันหมดนะ
วิ่งรอบต่อไปเลยครับ
มาแล้วครับได้ยินเสียงเครื่องแล้วครับได้ยินเสียงเครื่องแล้วครับ ได้ยินเสียงเครื่องแล้วครับ ของใครเอ่ย สอแสงอรุณมาแล้วครับสอแสงอรุณมาแล้ว
เอาสอแสงอรุณมาแล้วช่างเบียร์มาไหมครับ
เอาแล้วครับ เหลือสอแสงอรุณครับยังไหวอยู่ครับสอแสงอรุณยังไหวอยู่ครับ
ช่างเบียร์ครับ ผมจับเวลาอยู่นะครับ
เอาแล้วครับงานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ใจเย็นครับผมอยากจะปล่อยอยู่ไป นู้นโวยวายใหญ่แล้วรถไม่เข้าเส้นชัยเลยเขาบอก ผมก็อยากจะให้ไป
เอาแล้วนะครับตอนนี้สอแสงอรุณไปรอในสนามแล้วนะครับ โพยขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ แบนๆให้ตัวแบนๆเข้าไว้แบนๆเข้าไว้
โอ้โห 3 นาทีนะครับ
โอเคครับ
แต่ทำไมพอเวลาจับมันดูนานนะ พอเวลาไม่จับสาวเดี๋ยว
ฮะ <laughs> FC สอสินแย้มครับ T7 ครับ T7 ตอนนี้สอแสงอรุณนะไปรอแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปลายสนามเขาเคลียร์เสร็จปุ๊บเขาจับเวลาทันทีครับ
คู่สามเตรียมตัวเลยนะครับลองเฟืองเจอกับเมียสั่งลุย
นี่ลองเฟืองเจอกับเมียสั่งลุยครับ
ลองเฟืองเจอกับเมียสั่งลุย
เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ
หมดเวลาไป 1 นาทีแล้วนะครับเหลืออีก2 นาทีครับ
จับเวลาแล้วครับจับเวลาแล้ว
ช่างเบียร์ใช้ดึงกับเครื่องนี่เลยนะ
เอาแล้วครับงานงอกแล้วครับตอนนี้ใครเข้าเส้นชัยใครมาตรงจุดสตาร์ทได้ผมว่านะครับ วันนี้ มีฮาแน่ครับมีฮาแน่ครับ อันนี้เป็นคู่ที่สองนะสอแสงอรุณมารอแล้วครับ ช่างเบียร์อยู่ไหนเอ่ย
ช่างเบียร์ก็แรงสอแสงอรุณก็แรงครับผมว่าอยากจะดู เอาแรงแล้ว
อ้าวไฟลุกครับไฟลุกครับไฟลุกครับ
โอ้ยไฟลุกไฟลุก เอาน้ำสาดหน่อยเร็ว
ไฟลุกแล้วครับหมดกัน
ไฟลุกไฟลุก
หมดกันไฟลุกแล้ว ไฟลุกครับไฟลุกหมดกัน
มีที่ดับเพลิงด้วย
ตาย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 ไฟลุกครับคุณผู้ชมครับ อนาคตหมดแล้ว
ดึงถังน้ำมันออกเลยครับ
หมดแล้ว
ดึงถังน้ำมันออกครับ
ตายตายตายไฟลุกครับ
ดึงถังน้ำมันออกเลยครับ
คุณผู้ชมครับไฟลุกแล้วครับ
ไม่มีใครฟังเลย
โอ้ตายตายตายไฟลุกครับหมดกันหมดกัน อันนี้อะไรอ่ะช่างเบียร์หรือเปล่าช่างเบียร์หรือเปล่าหรือว่าเมียสั่งลุยครับ ตายตายตาย
เหลืออีก 55 วิฮะ
เหลือ50ช่างเบียร์แน่เลยครับนะมุมนั้นน่าจะเป็นช่างเบียร์ครับ
ยกแล้วใช่ไหมครับ ยอมไหมครับ โอเคครับวิ่งเลยครับสอแสงอรุณเข้าเลยครับ
ไฟลุกครับ สอแสงอรุณเข้าไปครับ
สอแสงอรุณเข้าเลยครับ
เอาแล้วครับงานนี้เหลือคันเดียวครับ เหลือคันเดียวครับไฟลุกครับ
ได้ต่อไปครับ กองเมืองกับเมียฝั่งลุง
<laughs>